สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีชวนเพื่อนๆมาเข้าสวนผักค่ะ มาดูต้นคะน้ากันค่ะ ช่วงนี้ผักทุกชนิดในแปลงผักนี้ดูแลยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกเยอะมาก จะมีแมลงศัตรูพืชเยอะมากเลยค่ะ คะน้าต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ คะน้าในแปลงนี้ ส่วนต้นนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะในแปลง ใบเดียวเท่าฝ่ามือเลยค่ะแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งนะคะที่ว่ามีหนอนกินค่ะ หน้าฝนผักดูแลยาก คะน้าชุดนี้ที่บีได้ปลูกเอาไว้บนฟุตบาทบ้านนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะปลูกไว้บนฟุตบาทบ้านค่ะ จะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างค่ะ จะใช้ให้เป็นประโยชน์เท่าที่จะเป็นประโยชน์ได้แปลงนี้ตั้งแปลงเป็นคะน้าค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีรอยที่ว่ามีศัตรูพืช จะมีหนอน มีหอยทาก กินไปบ้างค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งๆไปบ้าง สัตว์กินบ้าง คนกินบ้าง เอาเท่าที่เหลือกันนะคะส่วนตรงนี้ก็มีค่ะ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ น่าจะเป็นหนอนนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าฝนตกเพื่อนๆมาดูต้นมะอึกกันค่ะ ต้นนี้เดี๋ยว เขากำลังเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ มะอึกต้นนี้เป็นมะอึกพันธุ์มีหนามนะคะ คนละแบบกันค่ะ แบบที่ให้พี่ต้อมไป แบบที่ให้พี่ต้อมไปไม่มีหนาม เห็นไหมคะ ดอกของเขา ต้นนิดเดียวเองค่ะ ออกดอกแล้ว แล้วอีกหน่อยเพื่อนบ้านก็จะได้กินมะอึกกันนะคะ เพราะว่าบีปลูกไว้หน้ากำแพงบ้านค่ะ เพื่อนๆดูฟาร์มต้นของเขาค่ะ ต้นเล็กนิดเดียว นางออกดอกแล้ว ส่วนต้นนี้เป็นต้นสุกินีค่ะ บีได้ทดลองการปลูก ไม่เคยปลูกเหมือนกันค่ะ เป็นการทดลอง ปลูกไว้หนึ่งซองค่ะ เหลือแค่สองต้น ต้นสุกินี ส่วนในถุงดำนี้เป็นต้นผักกาดขาวพันเบานะคะ ได้ขยายขึ้นมาจากแปลงผักค่ะ เพราะว่าตรงที่อยู่ในแปลงผักนั้นเขาโดนฝนเยอะเกิน ต้นกล้าเขาก็เล็ก ก็เลยทำการขยายขึ้นมาใส่ถุงดำไว้ข้างบ้านค่ะ จะมีรอยหนอนกินบ้าง หอยทากกินบ้างค่ะ ถุงนี้เยอะเลยค่ะ โดน น่าจะเป็นหนอนนะคะ เอาออกไว้ข้างนอกก่อนค่ะ เพราะเราปลูกผักแบบปลอดสารเป็นเรื่องธรรมดานะคะ จะมีศัตรูพืช อันนี้ที่รอดจากโดนฝนนะคะ เพราะว่าได้ขยายขึ้นไว้ข้างบ้าน มะเขือนี้ที่ได้เสียบยอด สองชนิดในต้นเดียวนางก็คงดกอยู่นะคะ นางดกมากต้นนี้ ที่ที่กำลังโตกำลังกินก็เป็นเยอะ ที่กำลังออกดอกก็เยอะ ลูกเล็กๆก็เยอะค่ะ แต่รู้สึกว่าใบของเขาจะโดนแมลงวันทอง ไม่ใช่ค่ะ แมลงเต่าทองค่ะ เจาะเยอะเลยค่ะ แมลงวัน แมลงเต่าทองนะคะ ดอกตุมๆนี้เป็นเยอะมากเลยค่ะ ขนาดเก็บไปกินได้แทบจะทุกวันเลยนะคะ มะเขือต้นนี้ นี่ค่ะ รอยแมลงเต่าทอง ศัตรูพืช รอยกัดเยอะเลยค่ะตามใบ สวยงามมาก ออกดอกเยอะเต็มไปหมดเลย ต้นเดียวเก็บกินแทบจะไม่ทัน บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ